Wave your pantyhose, sing the chorus, and it goes. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. 'Cause I'm Slim Shady, yes, I'm
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง สวนอุดมดีออร์แกนิกครับผมอำพร ยูทูป มื้อนี้พาพี่น้องมา เบิงสวนในรูปแบบที่การพัฒนาในการจัดสรร ในการ เฮ็ด สร้างรายได้เขาในรูปแบบ นะครับสิพาพี่น้องไปเบิงไปถามเจ้าของสวนเพิ่นนะครับเจ้าของฟาร์มนะครับ อุดมดี ออร์แกนิกฟาร์มครับผมพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับไปครับ ข้างหน้าพุ่นนะครับ ไปเลยครับ อุ้ยกว้างดีนะครับ ในเบิงสิเป็นโล่ง เป็นโดมนะครับเป็นโดมเฮ็ด ในรูปแบบ อินทรีย์นะครับ ป้องกันระบบ ห้ามแมลง เข้ามา ครับทางหลังก็เป็นสวนกล้วยไม้เป็นสวนต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วย ก็มีสวนต้นไม้ทางหลังนั้นนะครับ อ่ะไปไหนไปสอบถามเจ้าของเพิ่นก่อนนะครับเนาะ ถามเจ้าของฟาร์มก่อนครับผม สวัสดีครับสวัสดีแม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีครับ ตอนนี้เขากำลังเตรียมหยังหน่อยแม่เนาะ
เตรียมสิปลูกค่ะ ตีดินแล้วผสมปุ๋ยอินทรีย์ผสมปุ๋ยหมัก เตรียมดินไว้ถ่ารอลงผักจ้ะ
แปลงนี่เขาเตรียมหยังก็
ไอ ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์เขาเตรียมไว้
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
ตีร่วมกันไว้
ครับ
7 ถึง 10 มื้อค่ะ แล้วก็เตรียมสิลงผัก10 มื้อลงได้ค่ะ
นี่เป็นการขั้นตอนเริ่มต้นแม่นบ่
แม่นค่ะ เป็นการขั้นตอนค่ะ ฆ่าเชื้อค่ะแมลงแบบที่ว่า สิปั่นสองรอบนะคะ ใน10 มื้อนี่ปั่นสองรอบ รอบที่หนึ่งนี่ ปั่นให้ดินละเอียดแล้วก็โรยปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ยหมักลงค่ะ แล้วก็ปั่นเตรียมไว้อีก5 มื้อ ใน10 มื้อนี่ปั่นสองเทื่อว่าซั่นเถาะ
ครับ
เตรียมไว้5 มื้อต่อเทื่อแล้วก็ปั่นปั่นแล้วก็ขึ้นแปลงลงผักค่ะ
ครับครับ
ลงผัก
แล้วก็หลังจากนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนตอนไหนเนาะแม่เนาะ
ไอ้พอพันธุ์ผักนี่คือพอเตรียมการไว้แล้วค่ะ พอเตรียมการไว้แล้ว15
ครับ
มื้อคือลงได้ค่ะ
ลงแปลงนี้แม่นบ่
แม่นค่ะลง ไล่ไปเรื่อยๆเพราะคือบ่ลงพร้อมกันเพราะว่าผักสิออกบ่ได้พร้อมกันนะ
คือเฮาสิเอาออกเป็นช่วงเป็นช่วง
แม่นค่ะชุดละสองโลงค่ะ
ก็หลังจากนี้แม่จะพาผมไปเบิ่งอีกได้บ่
ได้ค่ะ ได้ไปเบิ่งการ เพาะผักค่ะผักเตรียมลงค่ะ
ครับผมกับอำพร ยูทูป สิพาพี่น้องท่านผู้ชมไปเบิ่ง นำแม่นะครับ แม่หยังเนาะครับแม่
แม่อ้วนค่ะ
แม่อ้วนครับตามที่เขาเอิ้นเฮาก็เอิ้นแม่อ้วนเนาะ
แม่นค่ะ
ก็ฟาร์ม อุดมดี
ออร์แกนิก
ออร์แกนิกฟาร์มครับ
ฟาร์มค่ะ
นี่ครับ ใส่ครับแปลง
ไอ้
ที่เฮาเตรียม
ด้านหลังค่ะด้านหลังเป็นโรงเพาะเพราะว่าหมู่อันนี้เป็นโรงปลูกค่ะ
โอ้ด้านหลัง
หกโรงนี่
นี่โรงปลูกแม่นบ่นี่เฮาเตรียมนี่
แม่นค่ะโรงปลูกเตรียมไว้ค่ะ
ซ้ำกับเมื่อกี้นี่แม่นบ่
แม่นค่ะกว้างยาวซ้ำกัน
อ๋อ ความยาว
กว้างยาวซ้ำกันข้างด้านนี้เป็นโรงเพาะค่ะ
แม่นี่ โรงเตรียมปลูกนี่ความยาวมันเท่าใดเนาะจักเม็ด
ไอ้6 คูณ 30ค่ะ
6 คูณ 30ครับ ทีนี้เฮาไปเบิ่ง แปลงตัวนี้แปลงหยังก่อนแม่
แปลงเพาะค่ะ
แต่แปลงเพาะ
แปลงเพาะ
มาเบิ่งในรูปแบบระบบ การเพาะพันธุ์ ของผัก มีผักจักชนิดแม่อยู่นี่
ผักสี่ชนิดค่ะ
มีผัก4ชนิด เราก็จะสอบถามแม่ว่ามีชนิดใดบ้าง
ไอ้มีฉอยช่ำหรือกวางตุ้งบ้านเฮาค่ะ
นะครับ ชอยช่ำ พี่น้องบ้านเฮาก็คงจะได้ยินนะครับหรือว่ากวางตุ้ง
แล้วก็ผักกาดขาวค่ะผักกาดขาวพันธุ์เบาค่ะ
ผักกาดขาวพันธุ์เบาใช่ไหม
นี่ค่ะ
นี่บ่
แม่นค่ะผักกาดขาวพันธุ์เบาเขากิน
กรอบๆนะบ่
แม่นค่ะ
อ๋อนี่ผักกาดขาวพันธุ์เบา
กรอบๆนั่น ขาวพันธุ์เบา แล้วก็มีสลัดค่ะ
ใส่นอสลัด
สลัดนี่ค่ะ
นี่เด้ตัวนี้ไหมเขียวๆนี่
ไอ้ตัวนี้แหละค่ะจอยช่ำอันเดียวกันค่ะ
โอ้นี่ชอยช่ำ นี่ผักกาดขาวพันธุ์เบา
ค่ะ
สีจะต่างกันนะครับผักกาดขาวพันธุ์เบาจะเป็นออกสี
ขาวๆค่ะ
ขาวๆนะครับ
ขาวๆนวลๆค่ะ
ชอยช่ำนี่จะเป็นออกเขียวเขียวเข้มนะครับ
แล้วก็มีสลัดค่ะ สลัดมี Red Oak Red Oak Green Oak ค่ะ Green Oak สีเขียว red
ใส่นอครับเกณฑ์อก
Green Oak สีนี่ค่ะ
นี่ต้นแม่จับอยู่หน่อยสี
แม่นค่ะสีน้ำตาลค่ะน้ำตาลออกบ่แม่นบ่แดงแห้งค่ะแต่เป็นน้ำตาลค่ะ แล้วก็ Green Oak เป็นสีเขียวค่ะ
เกณฑ์อกแล้วต่อไป
กะฉอยช่ำค่ะเพราะผักมันมีอยู่สี่อย่างก็สิมีตัวนี้มันบ่ค่อยสวยคิดว่าคือสิปลูกบ่ได้ละมั้ง
ชอยช่ำ สี่อย่าง
จะมีอยู่สี่อย่างพอเตรียมลงชุดนี้สี่อย่างค่ะ4 ถึง 6อย่างแล้วแต่ตลาดเพิ่นสิสั่งมา คือตอนนี้เพิ่นสิเน้นตัวนี้หลายกว่าพวกจอยซ้ำค่ะ เพิ่นสิเน้นจอยซ้ำหลาย
และการดูแลของต้นกล้านี่เขาดูแลแบบไหนไหม
ไอ้คืออยู่ในโรงเรือนตลอดค่ะ แล้วกาใหม่ๆคือสิพรางแสงอีกที่หนึ่งด้วยสแลนสีดำค่ะ
พรางแสงด้วยสแลนสีดำ
พรางแสงด้วยสแลนสีดำรดน้ำมื้อละเทื่อค่ะให้น้ำ
มันเรื่องเทื่อ
เบาๆบางๆมื้อละเทื่อเพราะว่าเป็นละออง ใส่เนาะมันคือปิดเนาะเป็นสเปรย์เป็นละอองสเปรย์อ่อนๆนะคะคือบ่ให้น้ำตกใส่ถาดใส่พวกนี้เฮา
อืม คือเราต้องมีการ ป้องกันน้ำฝนนำแม่นบ่
แม่นค่ะ คือน้ำ
ก็ตกแหน่เล็กน้อยก็ได้เนาะโอ้บ่ได้เลยเนาะเพราะว่าข้างบนมันจะเป็น
มันข้างบนก็ลงบ่ได้ค่ะข้างบนเป็นผ้ายางค่ะ
เป็นผ้ายางผ้าคลุม
เป็นผ้ายางคือน้ำนี่เฮาสิปริมาณออกมาพอดีค่ะบ่ให้น้อยเกินและบ่ให้หลายเกินค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าถ้าหลายเกินก็มีผลต่อผักคือเพิ่นแฉะเกินเพิ่นก็จะเป็นโรครากเน่าค่ะ
อืม
ถ้าแห้งเกินเพิ่นก็จะเริ่มเติบโตช้าค่ะ
และทีนี้ในการดูแลเรื่องปุ๋ยเด้ครับ
เรื่องปุ๋ยใส่แต่อินทรีย์ค่ะเพราะว่าอยู่นี่ปลูกเป็นผักอินทรีย์ค่ะได้ใบมาตรฐานรับรองไอฟมค่ะ
อืม โอ
คือเฮ็ดอ้ยู่ในระบบ
อืม
อินทรีย์แล้วก็ ถ้าสาร พวกสารชีวพันธุ์นี่ก็ จำเป็นอีหลีจังใส่ค่ะเพราะว่าบ่จำเป็นคือบ่ใส่
อืม อืม
บ่จะเฮ็ดแบบธรรมดาคือกางมุ้งบ่ให้แมลงเขามากัดนะคะแล้วก็ แบบดูแลแบบละเอียดมีหนอนก็ส่วนใหญ่คือเก็บเอา
อื ม ยาฆ่าแมลงนี่เราบ่ได้เอามาใส่เลย
บ่ค่ะ
แม่นครับ
คือสารเคมีทางนอกบ่ได้ใส่ค่ะ
บ่ใส่เลยเนาะ
แม่นค่ะคือมันจะมีสารของในหน่วยงานคือของชีวพันธุ์แต่ก็คือบ่จำเป็นก็บ่เลือก
อืม อืม
เพราะว่าถ้ามันก็จะมีอย่างเดียวคือหนอนหนังเหนียวที่มันมักละเกิดมันไข่อยู่ทางนอกมันเกาะตามผ้าแล้วมันจะแตกเข้าไปทางในได้น่ะนะคะอย่างอื่นก็คือพวกบินนี่เข้าบ่ได้ค่ะ
อืม อืมครับ และการให้น้ำนี่เราสิให้ระบบใดเนาะหรือบ่ให้เลย
ไอ้ ให้ค่ะนี่ระบบของเป็นสปริงเกอร์สเปรย์ฝอยค่ะสเปรย์ฝอยละเอียด
ใส่ สปริงเกอร์สเปรย์พอยต์ทางไหนเนาะ
แม่นค่ะมันสิอยู่ในนี่ล่ะค่ะอยู่หัวมันน้อยๆแม่นค่ะ
อ๋อนี่บ่นี่บ่แป๊บเล็กนี่บ่ โอ้เป็นท่อ PVC เป็นจังได
ทอ อหย่าง
เขาเอิ้น PE นะครับ PE นะครับพี่น้อง
PE ค่ะเป็นทอ PE
เป็นท่อ PE นะครับ PE
มันสิเป็นหัวน้อยๆแดงๆนะคะนั่นสิแม่น
โอ้เฮาสีดลงมาจากนี่บ่ครับ
แม่นค่ะให้มันฝอย
ที่เฮาวางข้างบนเป็นระบบน้ำเป็นฝอยเนาะ
แม่นละอองฝอยแบบละเอียดเลยค่ะ
เฮาให้มื้อหนึ่งเฮาให้จักเทื่อ
เทื่อเดียวค่ะ
เทื่อเดียวตอนใดเนาะ
ตอนคือไอ้ผักนี่มันเพิ่นมันสิ จำอย่างหนึ่งคือแต่ละโรงเฮ็ดบ่คือกันผู้ใดเฮ็ดแรงคือเขาสิให้แรงเฮ็ดเช้าคือสิให้เช้านะคะคือสิบ่ให้สลับกัน
อ๋อต้องสม่ำเสมอ
แม่นค่ะ
เคยให้เวลาใดก็คือให้เวลานั้นอ๋อ
ต้องให้เวลานั้นนั้นยื่นสวนนี่คือให้เวลาเช้าค่ะเวลาเดียว
อ๋อ อืมๆๆ
เวลาเช้าเวลาเดียว
สวนฟาร์มอุดมดี
ออร์แกนิคฟาร์ม
ออร์แกนิคฟาร์มนี่คือเฮ็ดรอบเช้ารอบเดียวเนาะให้น้ำเนาะ
แม่นค่ะรอบเช้ารอบเดียว
อืม และอายุมันจักมื้อจักเดือนเนาะเราจั่งสิได้เอาออกไป
อันตัวนี้13 มื้อแล้วค่ะอีก2 มื้อก็เอาออกปลูกค่ะ 15 มื้อปลูกได้ค่ะ
ตอนนี้สิ 15มื้อปลูกได้นี่เหลืออีกแค่2มื้อ
แม่นค่ะ แม่นนี่ชุดนี้2 มื้อค่ะปลูกได้
ชุดนี้ 2มื้อเอาออกปลูกครับ
เอาออกปลูกได้ค่ะ
อืมๆครับ
ได้13 มื้อ
แล้วจากนี้ไปแม่จะพา
ไปเบิ่งโรงปลูกค่ะ
ลงปลูกนะครับไปนะครับพี่น้องเฮาครับ
ไปเบิ่งโรงปลูก
ผม อำพร ยูทูปมื้อนี้อยากรู้อยากเห็นจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะตามคุณแม่อ้วนไปเลยครับไปครับ ใส่ครับ
ไอ้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเฮานี่ตีดินละเอียดเตรียมสิปลูก ในอีก2 มื้อข้างหน้าค่ะ
หลังจากที่เฮาไปเบิ่ง
หมักดินหมักปุ๋ยหมักไว้ ได้10 มื้อได้8 มื้อแล้วค่ะอีก2 มื้อคือปลูกได้ ครบ10 มื้อนี่คือปลูกได้
แปลงนี้เฮาใส่ปลูก จักต้นกล้าครับ
จากต้นกล้าคือบ่ค่อยได้คำนวณต้นค่ะ
บ่ได้คำนวณต้นแค่เฮาปลูกไปตามระยะ
แม่นค่ะ
และก็มันเต็มเฮาก็หยุด
แม่นค่ะระยะคือคันบ้านเฮาเอิ้นว่าคืบเนาะ
คืบ
แม่นภาษาอันนี้เพิ่นว่า15 เซน
15 เซนครับประมาณนั้นแหละครับ15
ค่ะ
เซน
ภาษาบ้านเฮาคือเอิ้นคืบมือ
คืบเอา
ในนี้นี่สิปลูกได้4แปลงค่ะยกร่องขึ้น ยกร่องขึ้นแล้วก็
เฮาเฮ็ดเป็น4แปลง
ค่ะปลูกเป็น4 แปลง
4แปลงยาวไปเลยเนาะ
ยาวสุดเลยค่ะนี่ค่ะตัวปลูกแล้วไปเบิ่งทางปลูก
ครับหลังจากนี้ก็ผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งแปลงที่คุณแม่อ้วน ได้ปลูกแล้วนะครับไปเบิ่งนะครับ
เนี่ยมัน บ่ได้ฮู้แล้วว่าบ่ได้
ครับ ครับพี่น้องครับที่นี่มาถึงขั้นตอน พาพี่น้องมาเบิ่ง
ตัวปลูกแล้ว
ที่คุณแม่อ้วนเพิ่นปลูกแล้วพร้อมสิเก็บนะครับผมอำพร ยูทูป มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งทุกขั้นตอนนะครับกะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนถ่ายคลิปผมอำพร ยูทูป มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับพาไปเบิ่งนะครับน้องคุณแม่อ้วนนะครับ อ้าวเข้าทางนี้เนาะเข้านี่มีประตูพร้อม
เขามีประตูพร้อม
นี่ครับ อุ้ยงามงามงามครับท่านผู้ชม กรอบด้วยไหมเนาะคือสิกรอบเนาะ
กรอบกรอบถึงขั้น
กรอบกรอบ
มัดบ่ได้บ่จักนี่ งานนี่กรอบแฮงจ้ะ
กรอบกรอบกรอบ
งานนี่กรอบแฮง
สวยแฮงนะครับ น่ากินแฮงครับ สมกับเป็นพืชผักออร์แกนิกอีหลีนะครับ
อินทรีย์ 100% ค่ะออร์แกนิก
อินทรีย์ 100% นะครับท่านผู้ชมเบิ่งกันเลยครับ
ได้มาตรฐานไอปมแล้วค่ะ เป็นจ่อยซ้ำ20 มื้อพร้อมสิกินได้แล้วค่ะ
จ่อยช่ำ
ค่ะเป็นจ่อยซ้ำหรือบ้านเฮาว่าง่ายๆกวางตุ้งค่ะ
กวางตุ้งนะครับ
ของ
นี่อีกจักมือครับแม่จังสีได้เก็บ
อันนี้2 ถึง 3 มื้อค่ะคือยี่
รออีก
ไอ
2 ถึง 3 มือจะได้เก็บครบจักมือ
ค่ะ 40 มื้อนี่คือเก็บได้แล้วค่ะ
40 มื้อ
45 ถึง 50 วันบ่เกินหันค่ะ
แม่น
เพราะว่า
ถ้าเกินนี้ล่ะเป็นจังได
เกินนี้มันเป็นผักบ้านเฮาค่ะมันออกแข็งๆค่ะ
หืม โอ้จะออกแข็ง
แม่นค่ะสิออกแข็ง
เขาเอิ้นว่ามันเลย
มันเลยอายุค่ะ
อายุคุณภาพ
แม่นค่ะอายุคือ
เลยอายุคุณภาพ
นับจากมื้อปลูกมา30 มื้อค่ะ30 มื้อนี่คือเริ่มตัดแต่บ่หาจาก30 มื้อไปบ่ให้เกิน10 มื้อค่ะ
อ้าวขอถามคุณแม่ที่นี่เรื่องการตลาดเฮามีแม่นบ่
มีค่ะ
มี พอจะบอกได้บ่ว่าครับการตลาดเฮาอยู่ไสแหน่การส่งออก
การตลาดนี่เป็นของเครือข่ายค่ะเพราะว่าของอินทรีย์
ของเครือข่าย
หนึ่งคือส่งตลาดเฮาบ่ได้เพราะว่าตลาดเฮา มันมีขึ้นมีลงแต่ตลาดอินทรีย์บ่เคยขึ้นแล้วก็บ่เคยลงค่ะ
ราคาสม่ำเสมอเลย
แม่นค่ะราคาเดียวบ่มีแล้งแล้วก็บ่มีฝนค่ะ
ที่เฮาตั้งไว้ โอ้
ราคาเดียว
และในโรงเฮานี่ เก็บได้ประมาณจักกิโลไหมนี่
300ถึง400กิโลค่ะ เต็มที่
อยู่นี่นะ
ค่ะ
300ถึง 400
300ถึง 400กิโลเพราะว่า
ต่อโรง
แม่นค่ะต่อโรง
อืม
ถ้าถึงที่สุดของที่สุด แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่ได้เต็มที่ก็ลดหลั่นมาตามนั้นล่ะค่ะ
ตามจำนวนที่เฮา
ตามจำนวน
เฮ็ดได้
แม่นค่ะ
เออแต่ว่า
ถ้าเฮาเต็ม
เฮาก็เฮ็ดได้ซ้ำเฮ็ดนี่ตลาดเฮาก็รับคือเก่า
แม่นค่ะ
ถึงจะได้น้ำหนักน้อยกิโลน้อยเขาก็รับคือเก่า
แม่นค่ะ
แต่ผมเบิ่งแล้วคุณภาพก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับเบิ่งทีละผักสวยงามแฮง เอ๊ะเฮาส่งตลาดในราคาที่เท่าไหร่เนาะ
ไอ้ตัวนี้นี่เป็นม่วนผ่านมาเนาะค่ะส่งอยู่แค่50
อืม
บาทค่ะเพราะว่า
อืม
ใบรับรองบ่ทันออก แต่หลังจากปีใหม่นี่ใบมาตรฐานไอโฟมออกมาคือส่ง100ค่ะ
อืม
ส่ง
เอ้าในโลกนี่เฮาคิดเบิ่งแล้วได้ประมาณเท่าก็
<laughs>
300-400 บาทนะครับ ต่อโลงนะครับพี่น้องเฮา
300-400โลต่อโลค่ะตั้ง
เออ 300-400 โลต่อโลง
ค่ะ
อ่ะโอ้คิด
คิดเอา
เออคิดเอานะครับเอา
บวกลบคูณหารเอาค่ะ
บวกลบคูณหารเอานี่แหละคือสิเป็นการ เฮ็ดให้ คลิปนี้นะครับเฮ็ดให้พี่น้องเฮามีแรงจูงใจอยาก สิเฮ็ดไปนำคือแม่อ้วน เพื่อหยังเพราะว่ารายได้บ่แม่นธรรมดาเด้ครับพี่น้องเฮา
ก็
เนาะ
พอได้ซื้อขนมค่ะ
นี่ครับ อืมเอ้าเริ่มถามอีกขั้นตอนหนึ่งเอ๊ะแม่อ้วนมีแรงจูงใจจังใดจังใดมาเฮ็ดโรง
ว่า
อินทรีย์โรง ชีวภาพเนี่ยนี่ปลูกผักออร์แกนิก
เป็นคนป่วยค่ะ เป็นคนป่วยแพ้
อืม
ไปหาหมอหลายแพ้ยาแพ้อาหารแล้วก็แพ้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีคนมาแนะนำ ให้กินผักค่ะ
อืม
ผักแต่ว่าผักสะอาดมันหาซื้อบ่ได้ค่ะ
โอ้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 
ผักอินทรีย์มันหาซื้อยากว่าง่ายๆคืออำเภอเฮานี่เกือบสิบ่มีหม้องซื้อ
อืม อืมอืม
อำเภอน้ำยืนเฮานี่ ก็เลยมี ลูกหมู่ลูกสาวลูกฮักเพิ่นมาแนะนำค่ะเพิ่นเอาผักมาส่งแล้วเพิ่นก็แนะนำ ให้เฮ็ดเอามากินแล้วมันดีขึ้นค่ะ แต่ก่อนนี่คือเพิ่งหมออย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
เพิ่งหมออย่างเดียวพอมากินผักอินทรีย์นี่ก็ อาการที่เคยหล่อแหล่หลายอย่างมันก็ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า บ่ได้กินของตลาดเลยนะ
อ๋อ จากหัดมาแม่ก็เลยมีแรงจูงใจอยากปลูกผักเออเฮ็ด
ก็เลย อยากเฮ็ด เพราะว่ามันหาซื้อยากนะคะ
เป็นผักที่มีคุณภาพเป็นผักที่ออร์แกนิก
แม่นค่ะ
ปลอดสารพิษ
แม่นค่ะ
กินแล้วมีคุณภาพ
แม่นค่ะ
ต่อร่างกายต่อสุขภาพเนาะแม่เนาะ
แล้วก็เฮ็ดเงินเข้ากระเป๋าให้เฮานำค่ะ
อืม นั่นนะครับเหลือกิน
เหลือกินได้ขายค่ะแล้วก็เฮ็ดเงินให้เข้ากระเป๋าเฮานำแล้วก็บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดแล้วมื้อนี้ผักกูสิไปจั่งใดน้อก็บ่ได้คิดนะคะเพราะว่าเฮาเฮ็ดน้อย
ก็คือได้ขาย เออ มีตลาดรองรับ
มีตลาดรองรับมีห้ลายก็คือได้ส่ำนี้มีน้อยก็คือราคาส่ำนี้ค่ะ
โอ เออเพราะว่าเขามีเครือข่ายตลาด
ว่าแต่ แม่นเฮามีเครือข่ายส่งค่ะตลาดเครือข่าย
อ๋อครับ อ้าว อยากให้คุณแม่ จังใดก็ให้คุณแม่นี่ ฝาก พี่น้องที่ได้ชมคลิปอำพร ยูทูป แล้วมีหยังสิแนะนำพี่น้องเฮาได้เบิ่งนี่บ่เนาะ
ค่ะแม่อ้วนก็บ่แม่นคนเก่งเนาะค่ะแต่ว่าก็หมู่มีหยังก็แนะนำแม่อ้วนได้แต่แม่อ้วนอยากขอเสนอแนะผู้ทั่วไปหมู่ที่เบิ่งคลิปของพร้อมพรนี่ว่า หนึ่ง เฮาอย่าเห็นแก่เงินหลายค่ะเฮามี
อืม
น่าจะมีเงินบวกความสุขผู้ลางคนหาเงินจนลืมว่า เจ้าของกินหยังเข้าไปมื้อนี้ แล้วก็โรคที่ตามมาของเฮาคือหนึ่งเบาหวานความดัน แล้วก็มันก็บวกต่อไปคือมีโรคไตแล้วก็มีหลายๆอย่างที่รอเข้าคิวเข้าแถว ท้ายสุดคือมะเร็งค่ะ
อืม อืม
อย่าลืมว่า หาเงินเพื่อเจ้าของอย่าหาแล้วเจ้าของบ่ได้ใช้มันบ่แม่นค่ะคือมาคิดซะว่า
ครับ
เงินล้านเงินแสนก็ซื้อชีวิตเฮาบ่ได้คันเฮาบ่ตั้งใจสิเอาเฮาไว้เพราะฉะนั้นเฮาต้องกินของสะอาด
อืม อืม
คำว่าของสะอาดนี่ผู้อื่นเขาเว้า มันก็เป็นการที่ว่าเขาเว้าโฆษณาขายของเขาเฮาบ่ได้รู้ว่าของสะอาดของเขาน่ะมาจากไส
อืม อืม
อันนี้เฮาเฮ็ดเองกินเองแล้วก็ใช้เอง
อืม ครับ
มันสะอาดถึงกายสะอาดถึงใจเฮามีความสุขเพราะว่าเฮาได้กินของดีกว่านาย
อืมครับ
กรัฐมนตรีก็เพิ่นสิได้กินเพิ่นไปซื้อห้างค่ะ
เออครับ
ก็เขาสิได้ไปส่งห้างก็บวกลบคูณหารเอามาจากมือ
ครับ
อันนี้เฮาเฮ็ดเองกินเอง
ปลูกเองกินเอง
แล้วก็สดๆเฮาฮู้เลยว่ามันมีหยังเข้าไปสะอาดส่ำใดเฮาฮู้เองเฮาค่ะ
นะครับ แม่น อยากสะอาดแห้งเฮาเฮ็ดเอาเองเออครับ
แม่นค่ะอยากให้พี่น้องมาคิดตอนนี้ค่ะอย่าไปคิดตอนที่ว่ามันท้องใหญ่แล้วมันแก้ไขบ่ทัน
อืม เอ อครับ
เพราะฉะนั้นอย่าสิเอา รางวัลใหญ่ที่สุดในชีวิตคนบ้านเฮาส่วนใหญ่คือสิเป็นมะเร็ง
อืม
เฮาน่าสิให้กำลังใจเราให้กำรางวัลชีวิตเฮาแบบ เรียบๆง่ายๆค่ะ
คือปลูกกิน
คือปลูกกินเองอยู่เองแล้วก็สะอาดแล้วก็ปลอดภัย
เออ ครับ
ที่ สำดีไปกว่านั้นคือมีเงินเข้าถุงเฮานำค่ะ
เออครับครับครับผม
ได้แบ่งปันให้ผู้อื่นกินดีๆเฮาก็ภูมิใจค่ะเฮาก็
นี่แหละนะครับแม่อ้วนมีดีก็บอกต่อเนาะ
แม่นค่ะ
คือ มีดีแม่อ้วนก็คืออยากให้เฮาปลูกกินเองเฮาจังสิฮู้ว่าพืชผักอาหารที่เฮากินลงไปเนี่ยมันปลอดภัย แม่นบ่มีคุณภาพ
แม่นค่ะ
ต่อสุขภาพร่างกายเฮาเองนะแม่อ้วนเนาะ
แม่นค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ ช่องอำพร ยูทูป ผมอำพร ยูทูป มื้อนี้ก็ขอบคุณแม่อ้วนนะครับที่แม่อ้วนให้ความรู้ผ่านช่องอำพร ยูทูป หวังว่าพี่น้องเฮาได้ฟังคลิปได้เบิ่งคลิปนี้แล้วฟังแม่อ้วนเว้า บ่ได้ความหลาบ่ได้ความรู้หลายก็ได้น้อยนะครับมื้อนี้ช่องอำพร ยูทูป เป็นสื่อสารและก็ผ่านทั้งช่องอำพร ยูทูป นี่หวังว่าพี่น้องเฮาคงจะได้รับความรู้จากแม่อ้วนบ่หลายก็น้อยนะแม่เนาะ ครับผม
ค่ะ
มีหยังอีกสิเว้ากับพี่น้องอีกว่าแม่อ้วนเนาะ บ่มีบ่คือจังใด
บ่จ้า
กษัตริย์ผมช่องอำพร
พอ
ยูทูป ก็ขอขอบคุณคุณแม่อ้วนไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบคุณหลายครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ